สวัสดีครับ วันนี้ พบกันนะครับกับนกรถสวยนะครับ วันนี้วันเสาร์ นะฮะวันนี้เราจะไปเล่นรถบังคับกัน มีนัดนะครับที่สนาม อาร์ ซี Addict นะครับ ก็ มาแนะนำรถหน่อย นะครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับที่ สนใจนะครับ อยากจะเล่นรถบังคับวิทยุนะครับ ผมก็จะมี ข้อแนะนำ สำหรับมือใหม่ นะว่าเริ่มเล่นยังไง เราควรจะต้องมีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับตัวผมเองนะ สำหรับตัวผมเอง ผมเล่นมาแล้วผ่านผ่านผ่านช่วงเวลามือใหม่มาแล้ว ผมก็อยากจะแนะนำเลยว่า ถ้าคนที่เขาสนสนใจจริงๆอะนะอยากเล่นจริงๆมันจะต้องเริ่มจากรถก่อน นะฮะต้องมีรถก่อนแล้วเราก็ต้องเลือกเลยว่าเราจะเล่นรุ่นไหน สำหรับผมผมจะเล่นรุ่นที่คนเล่นเยอะที่สุดนะฮะเพราะว่าเราจะได้มีเพื่อนเล่น ไปไหนก็จะมี เพื่อนเล่นมันก็จะทำให้เราสนุกแล้ว เล่นอยู่ได้นานนะฮะถ้าเกิดเราไปเล่นแล้วไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยแป๊บเดียวเราก็จะเลิกเล่น ก็จะมีรุ่นนี้อืม รุ่นนี้นะเป็นรถไฟฟ้านะฮะขนาดหนึ่งต่อสิบ นะฮะ ยี่ห้อเรายังไม่ต้องสนใจมัน อ่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นนิยมที่สุดนะฮะ ต้องมีไว้เลยไปที่ไหนก็จะมีเพื่อนเล่นนะฮะมีเล่นทุกสนาม มีทั้งแข่งทั้งเล่นทุกสนามนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมที่สุดในบ้านเรานะฮะ รุ่นนี้เขาเรียกรุ่น สิบสามจุดห้า นะครับ รุ่น สิบสามจุดห้า สิบสามจุดห้า Open Brushless Open Brushless คืออะไร Open Brushless ก็คือ เราจะไม่จำกัด เรื่อง อี ซี ยู นะฮะ อี เอส ซี เนี่ยเขาเรียก อี เอส ซี อี เอส ซี เนี่ยเขาจะเปิด Open เลย เราจะใช้สเปคไหนก็ได้ นะฮะ แล้วก็ สิบสามจุดห้า หมายความว่าไง สิบสามจุดห้า ก็หมายความว่ามอเตอร์เนี่ยฮะต้องเป็น สิบสามจุดห้า เท่านั้น นะยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามที่ กติกาสนามนั้นๆกำหนดนะฮะ แบตเตอรี่ก็ต้องเป็น LiPo สองเซลล์นะฮะ เกินกว่านี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือ รุ่น Open Brushless นะฮะ สิบสามจุดห้า ตัวนี้ มีไว้เลยครับ มีไว้เลย มีคนเล่นแน่นอน คนเหลือเล่นเยอะมาก ส่วนตัวรถที่ผมใช้นะฮะ ผมก็จะใช้เป็นรถ Infinity นะฮะ ตัวรถ Infinity นะฮะ รุ่น ไอ เอฟ หนึ่งสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแชมป์โลกนะครับ แชมป์โลกแล้วก็แชมป์ ที ไอ ที ซี ปีล่าสุดเลยฮะ Infinity ก็ ใครอยากเล่นรุ่นเดียวกับผมก็ไปหาซื้อหาจับจองกันได้นะครับที่สนามนะครับ ส่วนมาอีกรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรถน้ำมัน รถน้ำมันก็ รุ่นนี้คนก็จะนิยมเล่นนะ เป็นขนาดหนึ่งต่อสิบเหมือนกัน นะครับ ก็ เขาเรียก รุ่นน้ำมันหนึ่งสิบไนโตร นะครับ จี พี ก็จะมีรุ่นเดียวเลย รุ่นนี้จะมีรุ่นเดียวขนาดหนึ่งสิบ ก็ หาซื้อไม่ยาก ก็จะเป็นรุ่นเดียวขนาดเท่ากันนะฮะ ต่างกันที่ล้อ แต่อันนี้ใช้ไฟฟ้า อันนี้ใช้น้ำมันนะฮะ ก็ใครสนใจ ก็สอบถามได้นะครับ ยินดีแนะนำให้ แล้วก็ ผมรับจัดหารับประกอบด้วย ก็ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยว ไปถ่ายคลิปเล่นให้ดูอีกที ใครอยาก ให้ทำคลิปอะไร อยากดูอะไรก็ บอกกันได้ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ครับ สวัสดีครับ